มึงเลิกแกล้งกูได้แล้ว นี่มึงจงใจขวางกูกับเมืองน่านใช่ไหมเนี่ย
กูไม่ได้แกล้งมึงนะเว้ย ที่กูทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะกูชอบมึงไง
เฮ้ยเหี้ยหมอกมึงทำอะไรอ่ะ มึงไม่ถ่ายไม่เอาหมอกออกมา
ไม่ให้ไม่ให้กูไม่ให้
มึงจะถ่ายทำไมอ่ะ เดี๋ยวเมืองน่านไม่ก็เข้าใจผิดอีก นี่ หมอกไม่เอา ไอ้เหี้ยมึงพอได้แล้วหมอกวันนี้มึงหลายทีแล้ว
หลายที่อะไรวะ
ทำไมมึงถึงอยากให้ทำให้กูหายโกรธจังวะ
ก็กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงอะ แล้วกูจะทำมึงอยากให้ได้
กูยอมหายโกรธมึงแล้วก็ได้ แต่นี่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ
แค่นี้กูดีใจแล้ว ขอบใจนะมึง
มึงเลิกแกล้งกูได้แล้ว นี่มึงจงใจขวางกูกับเมืองน่านใช่ไหมเนี่ย
กูไม่ได้แกล้งมึงนะเว้ย ที่กูทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะกูชอบมึงไง
มึงว่าไงนะ
กูบอกว่า กูชอบมึงจริงๆ
ฉันยินดีจะทำ ฉันจะทำ แม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า ฉันยินดีจะทำ ฉันจะทำ แม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา